ก็มาดูกระรอกนะครับเนาะลงมากินมะม่วงนะครับ ตอนเช้าเนาะ น้องเจ้าแต้มมาแล้ว นี่เป็นน้องเจ้าแต้มนะครับ ส่วนนั้นก็เป็นกระรอกแดง สองตัวเนาะน่ารักมาก ตัวนั้นตัวใหญ่หน่อยนะครับเนาะตัวนั้นเนาะ ส่วน ตัวนี้ก็เป็นลูกกระรอกนะครับ น้องเจ้าแต้มก็น่ารักน่ารัก <laughs> กระโดดไปกระโดดมาน่ารักจริงๆนะครับ ตัวนั้นตัวใหญ่สวยงามมาก สวยงามจริงๆนะ แต่เขาเป็นกระรอกขี้อายนะครับเนาะ มะม่วงก็ ยังไม่สุกนะครับเนาะ ยังไม่สุกดีนะครับ ดูน่ารักมากเลย เป็นกระรอกแดงตัวใหญ่แล้วก็หน้าขาวๆเนาะ มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะ กระรอกเริ่มมาเนาะนะครับเนาะกระรอกก็เริ่มมากินมะม่วง สวยงามมากเลยดูสิ ขวามือก็จะเป็นน้องเจ้าแต้ม เมื่อกี้นี่มีรถเข้ามานะครับ ไปหมดแล้วนะครับเนาะเหลือกระรอกตัวเดียวนะครับ น้องเจ้าแต้มก็ไปและกระรอกแดงหน้านวลตัวนั้นก็ไปแล้วนะครับ เหลือกระรอกตัวนี้ตัวเดียวนะครับเนาะ นนเจ้าแต้ม เจ้าแต้มอยู่ข้างบนนะครับเนาะ อยู่กับน้องน้องเขาก็อยู่ข้างบนนะครับดูดิ เจ้าแต้มไปหาน้องละ เจ้าแต้มน่ารักมากนะครับ ดูเจ้าแต้มนะ โน่นกระรอกแดงหน้านวลตัวนั้นก็อยู่ข้างบน วิ่งขึ้นข้างบนหมดแล้วเนาะ เหลือกระรอกน้อยตัวนี้ตัวเดียว น่ารักจริงๆเลย ลองขยับเข้าไปใกล้ๆเนาะดูสิว่าเขาจะ มีท่าทีเอาตกใจไปแล้วไปไหม น่ารักมาก ตัวไม่ใหญ่นะครับเนาะตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆตัวเล็กมากเลย เจ้าแต้มกับน้องกับกระรอกแดงหน้านวลตัวนั้นก็ขึ้นต้นกามปูไปแล้ว ดูท่าก็คงจะกินนานเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ